สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมคม วาย เจ แต่ว่าเปลี่ยนจาก เค เอ็ม วาย เจ เป็นคม วาย เจ นะครับบอกชื่อผมไปเลยนะครับอ่า นะครับหลังจากที่เรารีวิวไปคราวที่แล้วนะครับแป๊บหนึ่งอ้าวไม่ต้องไม่มีเหตุอะไรครับ ก็นะครับ เราก็มาเล่นต่อเลยนะครับจากการรีวิวคราวที่แล้วหรือเล่นนะ ด่านนี้ด่านเปิดครับ ผมผมได้ปืนมาเพิ่มเยียบเพียบเพียบ ผมได้ปืนมาวางส่วนหน้าเราต้องให้เทียบเท่ากันครับจำนวนครับ ด่านนี้คือด่านโปรดของผมครับผมจำได้ครับด่านนี้ครั้งสุดท้ายที่ผมเล่นคือผมใส่หัวไว้กว่าผมใส่หัวสตูนนะครับหรือคนอื่นนะครับไป สิบเจ็ดหัวด้วยกัน ยิงโดยไม่เฮดก็ประมาณสิบเก้านะครับ ด่านนี้เหมาะสำหรับสายสไนนะ แต่เพราะผมไม่ใช่คนสไนนักนะครับผมจึงได้พกปืนพกมา แต่ขวางกันดิ เนี่ยเนี่ยมันชอบขวางอันเนี้ยเราจะไม่ มารู้สึกว่าจะ เดินเข้ามาใกล้นะครับเราจะเล่นในปืนใหม่ เสียงที่บอกว่าโหดเราบอกได้ว่าโหดแล้วนะครับ อืม แล้วก็ตัดเข้าไปข้างในนะครับ นี่ครับ มีการยิงนะครับ ปืนใหญ่ได้ครับเยอะ เดินเข้าไปแล้วก็เฮ็ดอย่างนี้แต่คุณก็จะตายได้ นะครับอาจจะมีการแหลกกันบ้างนะครับผมจะพยายามทำให้เกมมันช้าที่สุดนะครับ ที่เราเห็นนะครับมีผู้ โชคเสียรายหนึ่งนะครับ เอื้อ แม่งเอ้ย เกมอาจจะเร็วไปนะครับก็ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูวิธีการปรับนะครับ ก็นะผมใช้แอปอื่นไม่ได้จากแอปนี้แล้ว อืมเราพบผู้ โชคดีปะทะกับเพื่อนเรา อืมเราก็ถอยคิวขึ้นแล้วครับเพียวเรมไว้ ชื่อแล้วก็เรมไวพีนะครับ หมอบ เยอะหมอบ ยัง ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันมันไม่เข้ามาใกล้เราก็ จะเข้าหน่อยอ่าพกแบบหนึ่ง ถ้าไม่เข้ามาใกล้เราแต่ผมรู้ว่าเขาต้องกระเถิบเข้ามาแน่นอน ไม่เก็บตรงนี้อย่างนะครับเราจับตรงที่ไม่ใช่นี้ เอื้อนั่นไงกูกะแล้วต้องสายเดียวกู เจนจิตบาเหรอยูนาสฟิตบาเหรอ นี่ครับระยะใกล้เรายังแม่นได้นะครับ นี่ครับคือของผมนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมทั้งสิบสี่ท่านนะครับ อยากให้มีคนมาชมเยอะๆมากกว่าสิบสี่คนขึ้นไปนะ ผมจะไม่ทำการโหลดไฟล์ โปรมาเล่นนะครับ นะครับผม หมดเวลาพอดีครับ เกมอาจจะแหลกนะครับ สมทางเราชนะนะครับหรือแพ้ อยู่อันดับสี่ไอ้สามไงก็ไม่ไหวฉุนเลย นะครับ ผมจะไม่อยู่ในโฆษณานะ ไม่อยู่รอโฆษณาให้โง่ ง่ายเกมนี้แม่งคอยโฆษณาเยอะนะมา Battlefield นะครับ ด่านเดิมครับ เดียวกัน เราต้องมาตามตำรวจบ้างเราไม่เป็นผู้ร้ายนะผู้ร้ายบ่อยก็ไม่ดีหรอก จริงครับผู้ร้ายบ่อยก็ไม่ดี นะครับผมมีอยู่กับน้องสาวกับน้องชายนะครับ ครับเพราะผู้ยืนเฉยก็มันโดนไฟไปแล้ว ครับครับ เราต้องมองจากระยะหนึ่งให้ไกลๆก่อน เราไม่เจอผู้โชคดีแต่ผู้โชคดีคนนึงครับวิ่งไม่เท่าไรยิงครับ รู้นะครับว่าจะมีสายสไนอยู่แถวนี้ งั้นเราก็เทคนิคใหม่ครับ งานพกครับผมแม็กนะครับ ผีสอง เฮ้ยใครมายิงกันทุกคนตรงนี้ กูจะรำคาญแล้วนะ ไหนเยี่ยมขอบคุณที่ยิงครับ ผมได้จะได้เปลี่ยนปืนนะฮ่าฮ่าฮ่า กูได้เวลา ผมได้เวลาแล้วครับ นี่ครับผมเป็นพวก สาร นะครับ สำหรับใครที่รู้พี่เขาคนพี่คนนั้นครับโปรโมทให้ผมนะครับ ก็คือผมไม่ได้เชิญ ตอบครับชื่อคมไอจีครับ <coughs> เสียงมาขั้นในคลิปอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ นิสัยผมเองแหละดัดเสียง ผมชอบดัดเสียงเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขอโทษด้วยสำหรับสิ่งที่มันทำให้ผม ไม่ชอบไม่ทำให้ผม ชอบนะครับ คอยมาเช้าวะ อืมโจรโจร โจรหมดนี้ชิงทองได้หรือไม่ โอ้ยมันบังเว้ย จากนั้นลงฟุบ แล้วตัวหนึ่งลายครับผู้โชคดีเราซะ ไม่ได้ตาเรือ มีโจรอยู่ตรงข้างหลังเขาหนึ่งคน ซึ่งเป็นผู้ไม่โชคดีนะครับ เออ สมควรครับสมควรโดนยิงครับเออ สมควรโดนยิงเป็นอย่างยิ่งตรงไหนวะ ทางลัดครับผมด่านนี้ผมเป็น คนเก่งแล้วด่านทุกด่านนะ ผมเก่งได้นะครับ เล่นเกมยิงปืนมา ตั้งแต่ป สองนะ ก็เล่นมาหมดอะบน พี ซี เดี๋ยวรอผม หาอุปกรณ์สำหรับแคสเกมบน พี ซี เกมคอมโอ้ย จะจะ แบบ เล่นให้ดูนะ เกม พี ซี อ่ะ เอาเหมือน จี ที เอ จี ที เอ เอาไปหาช่องที่ ที่เอแซออนไลน์ทาโร่นะ ทาโร่ ใหม่ใหม่ ใหม่ ใหม่ โอ้ยไม่จะทำสองไม่ทันนะครับ นี่ครับเวลอัพ นอนแล้วก็ตุ่ม โอ้ยคิวเค เออเฮ้ยตัวนับเลยอ๋อเพื่อน โอ้ดับสามมาอย่างดีกว่า ดูนับโลนะ ต้องเอลเข้าไปหรือไม่ ไม่ต้องข้างในก็ทำ อยู่ ไว้จีดัก มันจะมีพวกชอบอยู่ด้านในที่ตั้ง มันนะยิงทะลุ ไหม อืม อืม เพชรแล้วครับเขาเข้าสู่โหมดเพชรแล้ว แฟน ส้มแฟนส้ม ดับเบิลโอเลเซอร์ชนะ เอฟ เอ จะงานกำจัดเป้าหมาย เอือ ชนะตาย เอ็กเซีย <laughs> ทางกันดำ ติดมาตั้งแต่อนุบาลสามนะครับ ก็นะ คลิปนี้เอาไปสิบนาทีนะครับเอาไปสิบนาทีเลย มันก็มันโอ้ที่ตรงที่ว่าเราใช้เป็น เลือกได้นะ ยิง มัน เราจะ มายิงศพเล่นเหรอ ตายตาย เออ ไม่เอาดีกว่า นี่เดี๋ยวเขาดูเดี๋ยวเขาดูเล่นมุกไรดู ชุบจะมุกตลกครับมุกตลกแม่ปีบ ชุบชุบชุบ ชุบ ยิงไปหมอบไปได้ จบครับ
กินข้าวยัง
อ่าเสียงตามมาก็ขอตัดคลิป
ป้ากินพร้อมหนูแล้วยังไม่หิวอีกเลยเนี่ยหนูหิวยัง
นะครับ